กราบสวัสดีท่านผู้ชมจ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไป ตามสบายคุณนายอีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเขาก็ใส่น้ำมันพืชซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแก๊สก่อน ก่อนอื่นใส่น้ำมันพืชนะจ๊ะ ผู้ใดมักใส่กระเทียมกะตำกระเทียมใส่โลดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิอันนี้ อันนี้สิบ่ใส่กระเทียมเนาะจ้าเนาะ สิตามด้วยพริกแกง จักซ้อนน้อยๆ บ่คันได้ใส่หลายจ้าย่านมันเผ็ด อันนี้เราก็เจียวพริกแกงคั่ว ใส่ไฟอ่อนจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็ เอาหมูนะจ้าเนาะหมูที่เราสับไว้นี่ล่ะ ปาดไว้นี่ล่ะเอาหมูลง คั่วหมูให้สุก ผัดหมูให้สุกซะก่อนพี่น้อง เครื่องปรุง ตามไปด้วยรสดีจ้ารสดีใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะจ๊ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาจ้ะ เพิ่มรสชาติ บางคนเขาก็สิใส่เอ่อ ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวนะจ๊ะเนาะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะแม่พี่น้องตาเด็กสมบูรณ์นี่ล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่มีบ่ได้ซื้อพี่น้องก็เลยต้องใส่น้ำปลาแทน ก่อนอื่นก็ เคี่ยวหมูคั่วหมูให้สุกซะก่อน พอหมูสุกแล้วขั้นตอนต่อไปก็สิเป็น นี่ล่ะจ้ะ อืม อืม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อน ว่าสิ นี่จ้ะ แล้วก็ เฮ็ดให้มันสุก น่ากินบ่พี่น้อง อืม หนึ่ง ใส่น้ำจักหน่อยนะจ้าเนาะ น้ำใส่จักหน่อย เพื่อมันสิบ่ได้ติดกระทะ สั่นจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง จับไอ้ตะหลิวพี่น้องเอ้ย สั่นจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยบัดนี้ก็สิตามไปด้วย บักถั่วเนาะจ้าเนาะ กับใบบักกูด ใบบักกูดผู้อย่างหนึ่งเขาเจ้าก็ฉีกเนาะจ้าเนาะ อันนี้สิใส่ใบแบบนี้สดๆเลยจ้า สิได้มีรสชาติ พี่น้องหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าผัดพริกแกงหมู บ่เผ็ดจนเกินไปเนาะจ้าเพราะว่าเฮ็ดให้ฝรั่งเนาะจ้าเนาะคันคนไทยก็สิกินรสจัดจักหน่อยแล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะจ้าเนาะ วันที่สิบหกสิฮอดนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า